แต่บางคนก็ไม่อ่านไม่รู้ไม่ศึกษาไม่เข้าใจช่างมันแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมท้ายสุดมันก็ออกมาแล้วท้ายสุดพี่น้องไปดูร่างพรบการขนส่งทางรางมันออกมาแล้วพี่น้องก็เห็นภาพชัดเจนว่าเราจะเหลืออะไรเราจะอยู่ยังไงจุดจบเราจะอยู่ทางไหน ไปอ่านดูให้ดี ดังนั้นก็อยากจะบอกกับพวกเราว่าถึงวันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนถ้าคุณยังเป็นคนรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองครอบครัวผู้บริหารหรือระดับพนักงานตอนนี้ต้องลุกขึ้นมาแล้วผมไม่ได้ปลุกระดมแต่เรามาสู้กันด้วยปัญญาเอาความจริงก็ว่าเปิดเผยต่อสาธารณะเห็นว่าเรื่องนี้เรายอมไม่ได้ด้านหนึ่งเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ของรัชกาลรัชกาลที่ 5ที่เราห้อยคอกันอยู่ทุกวันเนี้ย ศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอหวยขอเลขกันอยู่ในขณะนี้ วันนี้จิตวิญญาณพระราชนิทานของท่านกำลังจะถูกกลืนกินกำลังจะถูกทำลายโดยกลุ่มทุนนักธุรกิจที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ได้ใส่เรื่องลัทธิความเชื่อทั้งหลายต้องการอย่างเดียวคือเงินเงินเงินแล้วก็เงินแล้วก็ความมั่งคั่งความร่ำรวยก็ไม่ได้ใส่ใจและสนใจอะไร ดังนั้นร่างพรบการขนส่งทางรางจะเอายังไงวันก่อนพรบร่างพรบการขนส่งทางราง 29 ธันวาคม 2559 เข้าครม.ฝ่ายกฤษฎีกา ผมก็ไปโหวกเวกโวยวายในชั้นกรรมการกฤษฎีกา จนในที่สุด ตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 64 ร่างกฎหมายไม่ออก จนในที่สุดพวกกลุ่มทุนนักธุรกิจทั้งหลายที่ต้องการที่เข้ามามีหาประโยชน์ เข้ามาหากินกับระบบรางซึ่งจะสร้างทางคู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดในขณะนี้หนทางมหาศาลหนทางจะสร้างความร่ำรวยมีมากมาย แต่มันเข้ามาไม่ได้เนื่องจากติดกฎหมายของรถไฟ2ฉบับก็คือพรบจัดวางรางรถไฟและทางหลวง 2464 ซึ่งพูดถึงลิขสิทธิ์กรรมสิทธิ์ของการรถไฟเหนือที่ดินเหนือสันรางเหนือสถานีของการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าไม่ได้ อีกอันหนึ่งติดพรบการรถไฟแห่งประเทศไทย 2494 ซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการองค์กร ดังนั้นเมื่อเข้าไม่ได้ก็จำเป็นต้องล้มกฎหมาย2ฉบับนี้ มติครม.ล้มไม่ได้ ประกาศของการกฤษฎีกาล้มไม่ได้งั้นศักดิ์กฎหมายมันไม่เท่ากันดังนั้นก็จำเป็นต้องจะทำให้กฎหมายมันมีศักดิ์เท่ากันเพื่อที่จะมาล้มที่จะมาเลิกกฎหมายทั้งสองฉบับนี้โดยใช้ร่างพรบการขนส่งทางรางวันก่อนเข้าไปมันช้าไป วันนี้ปี 64 เข้าไปเมื่อสักตอนเดือนตุลาคม วันนี้เข้าครม.ครับ เข้าไปกฤษฎีกาอยู่เพียงไม่กี่วัน ยังไม่เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณา วันนี้เข้าครม.แล้วจะใส่ไปสภาเข้าใจว่าจะให้จบก่อนสภาปิดวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ จะให้ผ่านออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นรอไม่ได้แล้วเพราะว่าทางคู่กำลังเริ่มจะเสร็จปี 65 กำลังจะเสร็จทยอยเสร็จวันเอกชนเข้ามาไม่ได้ ในขณะที่คนรถไฟ เหลือเพียง 9,000 นิดๆจาก 20,000 กว่าคนถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณ 20 ปีวันนี้เราเหลือ 9,300 กว่าคนในขณะนี้ ทางคู่ที่สร้างขึ้นไม่มีแล้วไม่พอแล้วทำไม่ได้แล้วที่สุดแล้วเมื่อทำไม่ได้สร้างขึ้นมาแล้วงบประมาณลงมาแล้วก็ต้องยกให้กับเอกชนไป ในที่สุด รถไฟก็จะเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งคุณจะไปวิ่งรถไฟทางก็จะแบ่งเป็นช่วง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 ไอ้นี่ร่างเก่าเมื่อเราเคยต่อต้านครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี 2559 จนถึงปี 64 ค้านแบบนี้ ไปแก้ไขหลายสิ่งหลายส่วนส่งคนเข้าไปพยายามที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขเยอะทำท่าว่าจะมาทางเรา พอทำท่ามาจากทางเราปุ๊บเขาไม่เอายกเลิกมติครม.บอกยกเลิกไม่เอาแล้วร่างฉบับนั้นเอาฉบับใหม่เข้าไปเอาฉบับเดิมนั่นแหละที่เราเคยต่อต้านในเข้าไปใหม่ เข้าเพียงไม่กี่กรณีออกจากกฤษฎีกาก็เข้าครม.เพื่อไปสภาในกฎหมายฉบับนั้นพูดไว้ชัดเลยกรรมสิทธิ์ที่ดินสถานีอาคารอะไรทั้งหลายหมดจะต้องไปอยู่ที่กรมการขนส่งทางรางทางทั้งหมดก็จะเปิดให้ประมูลให้เอกชนที่เช่า100 กิโลเมตรแรก100 กิโลเมตรอาจจะมี 3-4 บริษัทก็ได้ที่จะเป็นผู้ทางอาจจะสายเหนืออาจจะบริษัทหนึ่งสายใต้บริษัทหนึ่งสายอีสานบริษัทหนึ่งตะวันออกบริษัทหนึ่งพอใครจะมาวิ่งปุ๊บต้องจ่ายค่าใช้ทางเหมือนกับเราขึ้นทางด่วนกฎหมายเขียนไว้แบบนั้น รถไฟจะทำอะไรไม่ได้แล้วรถไฟก็เป็นเพียงผู้ประกอบการรายหนึ่งที่จะต้องไปแข่งกับ BTS ที่จะไปแข่งกับ BM หรือบริษัทไหนก็ไม่รู้ในอนาคตข้างหน้าถามว่าเราแข่งได้ไหม เราแข่งไม่ได้ในปัจจุบันโดยสภาพของมันถ้ากรมการขนส่งรางออกกฎหมายบอกว่าต่อจากนี้บนรางรถไฟเนี่ยรถระบบส้วมเปิดห้ามวิ่งเพราะว่าเป็นมลภาวะเราตายไหม ตั้งคณะทำงาน ไอเรานี่มองไปข้างหน้าถ้ากฎหมายจะบอกออกนี่ตายแน่รถไฟเจ๊งแน่แต่บางคนก็ไม่อ่านไม่รู้ไม่ศึกษาไม่เข้าใจช่างมันแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมท้ายสุดมันก็ออกมาแล้วท้ายสุดพี่น้องไปดูร่างพรบการขนส่งทางรางมันออกมาแล้วพี่น้องก็เห็นภาพชัดเจนว่าเราจะเหลืออะไรเราจะอยู่ยังไงจุดจบเราจะอยู่ทางไหนไปอ่านดูให้ดี
สหภาพแรงงานรถไฟ รวมใจมารวมพลัง สรรสร้างพัฒนา